ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ นุกนะคะณธิดาพงษ์เกษมรับบทเป็นสีดาค่ะ
ครับ
ค่ะอภินาคำคูณรับบทเป็นพระอุมาค่ะ
ครับแม่ครับภูมิพัฒน์สุวรรณมาลาครับรับบทเป็นหนุมานตอนกระโดดน้ำครับ
เป็นเจมิตาดีครับเป็นหนุมานทรงเครื่องครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับวันแล้วก็วันนี้ได้ฉายจริงแล้วแล้วได้เห็นบนจอเป็นยังไงบ้างครับรู้สึกยังไง
ก็รู้สึกภูมิใจมากๆค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโขนภาพยนตร์ในเรื่องนี้ แล้วก็พวกเราก็เห็นภาพยนตร์เป็นครั้งแรกเหมือนกันตอนที่ตัดต่อก็ไม่ได้ดูกันเลยเนาะเพราะว่าถ่ายกันอย่างเดียว แต่ก็ภูมิใจมากๆค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะคะ มาชมโขนภาพยนตร์ แน่นอนว่าจะต้องประทับใจแล้วก็สนุกแน่ๆ เพราะว่ามันไม่เหมือนโขนทั่วไปที่เราได้ดูกันเนาะพี่เบนจามินความรู้สึกของชาวต่างชาติที่ได้มาเล่นโขนเป็นไงบ้างพี่
ใช่ผมก็รู้สึกว่าแบบคนต่างชาติก็สามารถดูภาพยนตร์นี้ได้ด้วยนะครับ จะได้ถึงความเข้าใจกับศิลปะโขนแบบมากขึ้นนะครับ
ใช้เวลาถ่ายทำนานไหม
ใช้เวลาประมาณ 2 เดือนนะครับในการถ่ายแล้วก็ 2 ปีในการตัดต่อวิดีโอทั้งหมดนะครับ
2 เดือนค่ะ
ในการแสดงนี่คือต้องมีการซ้อมก่อนเหมือนเวลาการโชว์โขนจริงไหมแล้วก็ค่อยถ่ายทำเลย
ก็มีซ้อมค่ะมีฝึกซ้อมก่อน
มีการซ้อมก่อนใช่ครับ
ใช่ค่ะบางฉากก็จะค่อนข้างยากนิดนึง เพราะว่าในการแสดงผลที่เราแสดงทั่วไปคือไม่มี อย่างเช่นแบบอย่างพี่ที่เขาต้องกระโดดน้ำด้วยชุดเครื่องอย่างเงี้ยค่ะก็ต้อง
ใช่ครับ อย่างบางทีการแสดงจริงคือการแสดงโขนจริงคือรอบเดียวผ่าน แต่การแสดงในการทำวิดีโอครับมันต้องหลายๆมุมหลายๆเทค ต้องภาพองค์ประกอบนี้หลายๆอย่างมันค่อนข้างยากหน่อยครับด้วยนักแสดงก็ต้องแบบ ทำหลายๆรอบแบบมันค่อนข้างเหนื่อย
แล้วนักแสดงคือได้เหมือนเป็นนักแสดงภาพยนตร์จริงคือ กับการที่เรารำโขนแต่ว่าเราก็ต้องจินตนาการกับ CG อีกอะ ให้ตัวเขาก็ได้ว่าต้องเราฝึกกันยังไงบ้าง
ใช่ครับ ก็ต้องฟังจากผู้กำกับว่าเขาจะเล่าภาพมันเป็นประมาณไหนให้เราฟังแล้วเราก็ต้องจินตนาการว่า มุมภาพของผู้กำกับเขาจะออกมาเป็นยังไงเราก็ไม่รู้ว่าภาพมันเป็นยังไงแต่เขาจะค่อยๆเล่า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 ใส่อารมณ์ให้เราแล้วเราก็นึกตามแล้วถึงจะแบบค่อยๆทำออกมามันค่อนข้างยากหน่อยครับ
ครับแล้วก็เรียกได้ว่าแบบเราต้องปกติแล้วโขนเนี่ยเขาจะเป็นแบบแสดงกิริยาท่าทางมากกว่าแต่คราวนี้กลายว่าต้องแสดงแบบใบหน้าทั้งน้ำตาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ปกติเราจะกิริยาท่าทางอย่างเดียว แต่อันนี้คือต้องสื่ออารมณ์ด้วย ค่อนข้างจะยากนิดนึง ผู้กำกับเขาก็จะช่วยบรีฟแล้วก็ช่วย สื่ออารมณ์ให้เราก่อนแสดงทุกตอนค่ะ
ใช่ค่ะก็อารมณ์แบบการคำพูดน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแสดงบนเวทีเราจะไม่ได้พูดเราจะใช้ท่าทางภาษามือภาษาท่าในการบอกเล่าแต่พอ เป็นภาพยนตร์เราต้องมีน้ำเสียงการพูดออกมาที่แบบว่าอันนี้น้ำเสียงโกรธแล้วนะอะไรเนี้ย
อ่าใช่ใช่
อะไรประมาณนี้
เป็นการใส่เสียงทีหลังหรือว่าอัดเสียงสดในภาพยนตร์ครับ
ใส่เสียงที่หลังค่ะใส่เสียงที่หลัง
เป็นเสียงภาพเนาะ
แต่ ในฉากของหมิวก็เป็นเสียง
แต่ในฉากก็เป็นเสียงพูดเราด้วย
อย่างนั้นเลย
แล้วก็เขาก็เอามาใส่ทีหลังอีกทีหนึ่งใช่
แล้วทุกท่านที่เป็น นักรำของกรมศิลป์หมดทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะเป็นนักแสดงของ
ใช่ค่ะ
ครับ
โรงละครศาลาเฉลิมกรุง
โนพอสลัน
อย่างคุณมิสเตอร์นี่มาจากประเทศไหนนะครับ
แคนาดาครับ
แคนาดาแล้วได้ฝึกอยู่ที่เมืองไทยกี่ปี
10 ปีครับ
10 ปีทั้งภาษาทั้งการรำ
ใช่ครับ
เก่งมากครับอยู่มาจากเมืองอะไรครับ
ที่แคนาดานะครับ
มาจากเมืองอะไร
ที่แคนาดาก็เรียกว่าเมืองควิเบก
อ๋ออยู่เคเบกเคเบกมันก็พูดภาษาฝรั่งเศสได้ด้วย
Oui, je peux parler français aussi.
Parler français parler ไทยไทย
In English.
เอแต่
ครับ
<laughs>
Thank you, thank you, thank you.
ครับผม
แล้วเรื่องนี้เป็นโฟกัสในเรื่องหนุมานแล้วเราได้แสดงเยอะสุดเลยแล้วในการเตรียมตัวอะไรเงี้ยต้องเตรียมตัวไงบ้างครับ
แล้วทีนี้
คือในความจริงนะครับมันมีผู้แสดงเล่นหนุมานแบบหลายคนนะครับ
หลายคน
เป็นแค่ผมได้บทบาทของที่แบบใส่ เครื่องอย่างนะครับก็ใช่มีอันนี้มีคนเดียวก็ต้องฝึกเยอะๆนะครับ
น้องผู้หญิงสองคนสวยสวยมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
เคยผ่านงานแสดงอื่นมาไหมครับนอกจากเป็นนางรำ
ก็หนูเป็นมิสแกรนด์ลพบุรี 2019 ค่ะ แล้วก็เป็นมิสรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง Miss Tourism World Thailand ปี 2022 แล้วก็มีถ่าย MV มาบ้าง มีเล่นละครบ้าง แต่ว่า เล่นละคร ทีวีกับภาพยนตร์หนูว่าภาพยนตร์ยากกว่า แล้วใส่ชุดเครื่องโขนด้วย อันนี้คือ หนูว่าไม่คนทั่วไปทำไม่ได้ หนูกล้าพูดเลยว่าคนทั่วไปทำไม่ได้นอกจากเด็กนาฏศิลป์เท่านั้น
แต่เราเรียนนาฏศิลป์อยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้เรียน acting อีก
ใช่ใช่ค่ะผู้กำกับ
เพราะว่าในภาพยนตร์เนี่ยการถ่ายภาพยนตร์ก็ต้องซ้ำๆหลายรอบอย่างที่ทราบกันแล้วทีนี้อย่างใช้เวลานานกว่าจะได้ช็อตสวยที่จะโพสหน้าอย่างนั้นนานไหม
ใช่ นานค่ะนาน ฉากหนึ่งใช้เวลาครึ่งวันนะคะฉากที่หนู ก่อนที่จะผูกคอสีดาผูกศรนะคะก่อนจะผูกคอก็จะมีการเล่นผ้าเล่นกว่าจะได้ภาพแบบนั้นมาค่ะ ครึ่งวันนะคะเพราะว่าจะต้องมีคนเขาเรียกว่าอะไรทีมงานคอยแบบสะบัดผ้าให้กว่าผ้าจะออกมาเป็นวงกลมรอบตัวหนูก็คือใช้หลายคนมากค่ะก็คือค่อนข้างยากเหมือนกัน
ถามความรู้สึกในการขึ้นสลิงหน่อยปกติแล้วโขนเนี่ยไม่มีขึ้นสลิงเราเป็นท่านไหนขึ้นสลิงบ้างแล้วเป็นยังไง
มี
ผมเหรอครับอ๋อ ขึ้นสลิงใช่ไหมครับ
เรื่องใหม่
ก็มันเป็น อารมณ์ ส่วนตัวผมอะผมเคย ได้ขึ้นสลิงอยู่แล้วตอนแสดงโขนจริงๆครับมันก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีอะไรที่มัน น่ากลัวมากเพราะว่าปกติก็เคยเล่นอยู่แล้วแต่พอมาอันเนี้ยมันก็จะคือมันไม่ใช่รอบเดียวครับ มันคือซ้ำๆหลายๆรอบกว่าจะได้แต่ละภาพแต่ละมุมแต่ละตีลังกาแต่ละครั้งกว่าจะเป็นเหาะขึ้นบนต้นไม้อะไรเงี้ยมัน ใช้ ใช้หลายๆรอบหลายมุมหลายภาพคิดว่ามันค่อนข้างเหนื่อยครับวันหนึ่งอย่างที่เป็นฉากที่เหาะขึ้นไปบนตรงต้นไม้ครับ ใช้เวลาอยู่เกือบชั่วโมงกว่าๆกว่าจะได้ภาพนี้ออกมากว่าจะได้องค์ประกอบจะได้ มุมนี้อะไรเงี้ย นานอยู่เหมือนกันครับ
ถามความรู้สึกตอนลงน้ำนิดนึงว่ามันเป็นชุดเครื่องทรงแล้วลงน้ำยังไง
ผม ก็เป็นเครื่องโขนที่แต่งทั้งตัวปกตินะครับแล้วก็ โดดลงน้ำเลยครับแต่ถามว่าผมมันไม่เคยลองไม่เคยทำมาก่อน ก็วันแรกที่ไปถึงเขาก็รู้สึกว่าพอแต่งตัวเสร็จครับผมก็ไม่เคยลองก็เลยแบบขอผู้กำกับขอลองโดดลงก่อน โดยการแบบก็ลงไปแบบเปียกๆลองไปดูแล้วก็ไปลงไปดูว่าเราจะไหวไหมสำหรับที่ลงไปอยู่ในน้ำแล้วเครื่องมันจะหนักขึ้น กลัวที่ว่ามันจะจมโดยที่เราไม่ได้ลอยเอง อะไรเงี้ยครับเราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะเพราะถ้าเราลงไปแล้วเราว่ายขึ้นมาไม่ไหวอ่ะตอนที่ลงไปน้ำลึกๆจริงอ่ะมันจะเอาตัวเองรอดไหมอะไรเงี้ย ก็ยังเสียวๆอยู่นะว่ามันจะหนักเกินไปไหมก็เลยลองลงไปเทสดูแต่พอได้ทำจริงๆแล้วมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะเพราะว่าผมกระโดดลงไปประมาณเมตรหน่อยๆครับแล้วก็ว่ายตรงๆแล้วก็เพื่อว่ายขึ้นอ่ะมันต้องเผื่อลมหายใจไว้ ฮึบตอนขึ้นจากบนน้ำอีกครับมันก็ค่อนข้างยากอยู่นะครับ
เรียกว่าต้องมี safety มีอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีไม่ได้มี safe อะไรแต่ก็มีพวกพี่ๆที่คอยแบบถ้าไม่ไหวจริงๆเขาก็จะลงไปช่วยครับแต่ก็วันนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เรา ก็กะกำลังตัวเองในการกั้นหายใจครับได้ระยะหนึ่งอยู่แล้วก็เลยพอได้อยู่ครับ
ครับมีท่านไหนขึ้นสลิงบ้างครับ
เคยปะ
ของหนูก็ขึ้นสลิงเหมือนกันค่ะ
เคยขึ้น
เป็นยังไงบ้างครับ
แต่ว่า คือโดยจารีตทั่วไปแล้วค่ะ การแสดงโขนเขาจะไม่ให้ผู้หญิงขึ้นสลิง เพราะว่าการแสดงในโรงละครเนาะเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยขึ้นที่สูงกว่าผู้ชายเหมือนว่าเขาถุงข้อมือศีรษะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นภาพยนตร์แล้วอ่ะวิวัฒนาการเปลี่ยนโลกเปลี่ยนเราก็ต้องปรับตามเนาะถ้าเกิดว่ามันเป็นภาพยนตร์แล้ว ถ้าเกิดทำให้มันดูสวยงามมากยิ่งขึ้นก็ คุณครูนาฏศิลป์เขาก็เปิดใจยอมรับว่าจริงๆค่อนข้างยากนะ
อนุญาตเขาก็
เพราะว่าคุณครูแม่ๆ
เขาก็ค่อนข้างไม่ค่อย
เขาก็ค่อนข้าง มีอายุแล้วเขาก็จะยึดถือจารีตแบบ พื้นฐานเดิมๆใช่ค่ะ
เดิมๆ ใช่
แต่ตอนนี้เขาก็เปิดใจพอทำออกมาเป็นผลภาพยนตร์ก็ยอมให้พวกหนูใส่ผ้าถุงขึ้นสลิง แล้วก็ตื่นเต้นมากๆค่ะตอนแรกหนูคิดว่าหนูกลัวแล้วนะคะ พี่ที่เป็นทศกัณฐ์ที่ขึ้นมาเกี่ยวกับหนูก็คือกลัวความสูงยิ่งกว่าหนูเพราะว่าพี่เขาต้องยืนแต่หนูนั่งไม่ค่อยเท่าไหร่ขาสั่น
ครับผมแล้วน้องผู้หญิงท่านได้ผ่านงานบันเทิงอื่นมาบ้างไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลยไม่เคยประกวดมิสแกรนด์เนาะ
นี้น่าจะเป็น ไม่เคยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกแล้วที่วิวเล่นเลย
ครับ ก็จากภาพยนตร์นี้ก็พี่ก็อาจจะได้ต่อยอดงานแสดงอื่นตามมาเนาะ
ยินดีค่ะ
ครับผมแล้วคุณ ได้ผ่านนอกจากรำแล้วได้ผ่านงานแสดงอื่นไหม
ก็มีหลายแบบนะครับก็มีงานส่วนตัวด้วยนะครับมันจะมีงานสร้างสรรค์ด้วยมีโขนสาราเฉลิมกรุงจะเป็นแบบโขนทั่วๆไปมีเหมือนกันครับ
แล้วก็
ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากถึง หนังเข้าแล้วเนาะเชิญชวนให้ผู้ชมเข้ามาดูกันหน่อย
เชิญชวนภาพยนตร์ทุกคนมาชมภาพยนตร์หน่อยแล้วก็ ช่วยแบบฝากโซเชียลมีเดียของแต่ละท่านด้วยครับ
ก็ผมเชิญทุกคนนะครับนะเป็น
สามภาษาได้ไหม
สามภาษาได้นะครับ <laughs> ผมเชิญแต่ทุกคนเข้ามาดูภาพยนตร์หนุมาน White Monkey นะครับผมคิดว่ามันเป็นภาพยนตร์ที่แบบน่าสนใจเป็นความศิลปะที่แบบเกิดมาใหม่มามีโขนแต่ก็ ดูมาเป็นเทคนิคของสมัยใหม่นะในปัจจุบันนะครับผมก็คิดว่ามันน่าสนใจนะครับแบบ มาดูมาชมโขนด้วยนะครับ In English, so I invite everyone to come and see Hanuman the White Monkey. It's a new movie making Khon and the movie together. I think it's amazing. If you want to learn a little bit more about this art form, you should definitely watch this movie. Et bonjour à tous, vous êtes venus ici en Thaïlande. Si vous voulez voir un film avec Hanuman, le White Monkey, je vous suggère vraiment de voir ce film. Vous allez voir les techniques de la danse traditionnelle thaïlandaise sous une forme de film. Je crois que c'est intéressant pour tous. Alors, petit et grand, vous allez pouvoir apprécier un superbe film thaïlandais. Merci.
Merci beaucoup ตรง Instagram.
<laughs> Yes, you can follow me in Benjamin Tadi on Instagram or Facebook. So on social media, you can find me. Yeah. All right. Thank you. Thank you guys.
ค่ะมิว MEWRIMIT ค่ะมิวอมิตค่ะ Instagram
ค่ะก็ฝาก Facebook นุกนัทธิดาค่ะ NWOKNATTHIDA แล้วก็ IG นัทธิดา9514ค่ะ
ครับ Facebook ผมนะครับพงษ์พิพัฒน์สุวรรณมาลาครับ แล้วก็ IG ก็ Tiger Mega เลยครับ ฝากมาดูโขนกันด้วยนะครับ อย่างน้อยเราไม่ต้องจินตนาการครับ เพราะว่า ฉากการแสดงมันจะทำให้เราสมจริงมากขึ้น ได้เห็น
มากครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ